โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornChannel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online Server Class 3กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาลอง test อาวุธนะครับ2ชนิดนะครับของซอสาย Spell Fist นะครับว่า อันไหนมันแรงกว่ากันนะครับผม อันนี้เป็นความอยากรู้ของผมโดยตรงนะครับ ก็มี2อย่างนะครับก็คือ อันแรกนะครับก็คือบวก 14 Book of the Sun God นะครับผมก็อีกอันหนึงก็คือบวก 10 Elemental Origin นะครับผมก็อยากรู้ว่าความแรงมันเป็นยังไงห่างกันได้ขนาดไหนนะครับคือสงสัยมานานแล้วล่ะก็พอดีว่า ไปเดินในพรนะครับแล้วก็เจอบวก 10 Elemental Origin เนี่ยเขาตั้งขายถูกๆนะประมาณ 4-5M นะครับผมก็เลยดึงมาลองเทสดูนะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเรา มา <coughs> ขออภัยนะครับพอดีเพิ่งตื่นนะครับอัดเลยนะครับแล้วก็พอดีเป็นร้อนในด้วยนะครับเสียงก็อาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับโอเค ก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า2เล่มนี้มันต่างกันยังไงนะครับก็อันแรกเนาะบวก 10 Elemental Origin นะครับผม Base ATK ให้มา150นะครับแล้วก็ Int บวก4นะครับ ก็เพิ่มความแรงของ skill พวกโบอีก 10% นะครับ <coughs> ก็ถ้าบวก7ได้ก็เพิ่มอีก10ถ้าบวก9ได้ก็เพิ่มอีก10ดังนั้นอันนี้บวก10นะครับก็ เพิ่มความแรงของ skill โบให้เลย 30% นะครับใส่ได้ตั้งแต่1เลเวล100แล้วก็เป็น อาวุธเวล3นะครับ ต่อมาเป็นบวก14 Book of the Sun God นะครับผมก็MATK เริ่มต้นให้มา170เนาะแล้วก็ ทุกๆ1ขั้นการตีบวกนะครับก็ ASP บวก 1% Max HP บวก200แล้วก็ Max SP บวกอีก50นะครับผมก็ถ้าอย่างผมบวกอีก14เนี่ยเนาะ ASPD ก็ให้มาเลยนะครับผม14% นะครับก็สูงอยู่นะแล้วก็ HP ให้มาอีก2,800เนาะแล้วก็ SP ให้มาอีก700นะครับผมก็เพิ่ม Max HP Max SP ให้เราด้วยเนาะ แล้วก็เริ่มต้นเนาะมีโอกาสตอนเราโจมตีทางกายภาพมีโอกาส 5% ไล่ Meteor Wave 3เนาะ ถ้าบวก12ขึ้นไปเพิ่มอีก 5% นะครับผมแล้วก็เพิ่มเลเวลของ Meteor เป็นเลเวล4เนาะ ก็ถ้าบวก14ได้นะครับ ก็เพิ่มอีก 5% แล้วก็ Meteor กลายเป็นเวล5นะครับ ดังนั้นก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็5 10 15 ก็ 15% เนาะ ออกทีเลยแหละนะครับผม แล้วก็ออกเป็นเวล5เลยนะครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้มี3สล็อตนะครับ เป็นอาวุธเวล3เนาะ แล้วก็ถ้าเป็น Origin เนี่ยมีแค่2นะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่า อันไหนมันแรงกว่ากันเนาะ คือผมไป test มาบ้างแล้วแหละก็พอเห็นภาพนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมา test ให้ทุกคนดูด้วยนะครับคือแบบอยากเริ่มเล่นอย่างเงี้ยแล้วเราไม่มีงบเยอะอย่างเงี้ยจะเล่นอันไหนได้บ้างนะครับผม โอเคของผมใส่ผมก็ตามนี้นะครับ ส่วน Shadow เป็น Bit นะครับ แล้วก็หมวก ASPD ตาเป็นซ2นะครับผม แล้วก็สกอร่า2นะครับ แล้วก็ปากเป็นสกอร่า1นะครับ ปิดเบิ้ลนะครับผม โอเค เดี๋ยวเริ่มมาเอาใส่ที่Elemental Origin ก่อนนะครับผมก็ใส่เข้าไปปุ๊บMATK คือ 265 บวกกับ 760 นะครับ SPD เราอยู่ที่ 191 นะครับ ถ้าอยากได้ 193 น่าจะต้องถอดโล่นะปึ๊บ ถอดโล่จะเป็น 193 นะครับผม ดังนั้นตัวเราก็จะบางนะครับ แต่ในขณะที่ถ้าเราใช้เป็น Book of the Sun God นะครับ SPD เราจะได้ 193 มาเลยนะครับ แล้วก็Max SP SP และ HP เราเพิ่มขึ้นนะครับผม ตามที่มันบอกเนาะ แล้วก็MATK ให้เป็น 258 บวกกับอีก 800 นะครับผม ก็ต่างกัน นิดๆหน่อยๆเนาะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไป test ที่ damage กันต่อนะ ว่าเป็นยังไงนะครับผมไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบนี้ผมถอดโล่ในการ test แล้วกัน เพราะว่ามันจะได้ 193 ทั้งคู่นะครับ จะได้เห็นภาพง่ายขึ้นมากนะครับ จริงคือถ้าOrigin เนี่ยถ้าเราใช้แล้วเราอยากถึกนะครับ ผมก็ใส่โล่แล้วก็กดยาเร่งเอานะครับ ผมปิดร้านค้าก่อนลืมนะครับ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปกับกระสอบทรายในเมืองพรแล้วกันนะครับ โอเคป่ะชึบชึบ อ่ะ เทกับไข่150เลยแล้วกันนะครับผมโอเคก็ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเริ่มมาเรา test ที่ Book of the Sun God ก่อนแล้วกันนะครับผม64นะชึบป่ะ แล้วก็ skill ที่ใช้เป็นไฟโบนะครับผม ความจริงผมว่าจะเล่นสายน้ำนะก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าค่าถอดการ์ด ไอ เนี้ยออกจากมับหนอนมันเท่าไหร่นะครับแล้วก็หมวกเนี่ยพอดีไปเจอหมวกเซรีนที่มันใส่การ์ดเป็นบอลน้ำอยู่นะแต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวกลับมาเรื่อง test ก่อนนะครับผม skill status skill ผิดนะ status ของสวมใส่ก็ตามที่เห็นนะครับผมไป ฟึบฟึบ เบิ้ลประมาณ 80,000 นะตะกี้ดูทันนะครับผม พอดี Meteor มันชอบลงก่อนปึ๊บปึ๊บอ่ะ 80,000 นะ 70,000 ก็มีนะครับ อ่ะ โอเคส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 เนาะไม่ใช่ 70,000 80,000 เนาะ 40,000 นะครับผม 40,000 กว่าแล้วก็ ลงมา 30,000 บ้างนะครับถ้ามาติดเบิ้ลก็ประมาณ 80,000 เนาะ นะครับ 87,000 เนาะเมื่อกี้ชึบ น่าจะดูทันนะประมาณ 80,000 เอ้ยประมาณ 40,000 นะครับผมถ้ามาติดเบิ้ลก็เป็น 80,000 เนาะ มีลงมา 30,000 บ้างนะครับเนี่ย 39,000 30,000 เนี่ย ลงมาก็ประมาณ 39,000 38,000 นะครับผม ชึบ เห็นไหม แต่ Meteor นี่ก็ลงรัวอยู่นะครับอลังการมากนะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเรา test กับ Elemental Origin นะครับผมปึ๊บ จึ๊บ บวก 10นะครับผม ปึ๊บ 95,000นะครับผม 90,000 นะครับปึ๊บปึ๊บ 97,000 นะครับ 93,000 เนาะขึ้นมา มีหลุดมา 50,000 ด้วยนะ โอ้ 99,000 นะเกือบแสนนะครับเมื่อกี้ มีหลุดมา 80,000 89,000 บ้างนะครับ ได้สวยนะครับ 93,000 เป๊ะเลยนะฮะ 97,000 เนาะ โอเคก็น่าจะเห็นภาพนะครับว่ามันแรง บวก10 Origin นะครับผมElemental Origin นะถ้าแบบว่า ไม่ใส่การ์ดไม่ใส่อะไรเลยนี่ก็ damage สูงกว่าอยู่นะ แต่ความอาดังไม่มีนะครับเพราะว่ามันไม่มี Meteor ลงมานะครับเหมือน Book of the Sun God เนาะ โอเค บางคนอาจสงสัยเอ๊ะทำไมบวก10 Elemental Origin มาถึงแรงกว่านะครับก็เพราะว่า บวก10 Elemental Origin เนี่ยมันมีอันนี้ให้มาครับก็คือตัวคูณของ skill เนาะก็คือเนี่ยมันทำให้ damage โบแรงขึ้น 10เนาะอย่างของผมเนี่ยที่บวก10มันก็ให้มาเลย 30% นะครับตัวคูณมันก็เลยเยอะกว่านะแต่ในขณะที่ Book of the Sun God เนี่ย มันไม่มีตัวคูณ skill นะครับผมที่มันเหนือกว่าก็คือ ในส่วนของ MATK เนาะมันก็ห่างกันไม่มากนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ ASPD เนาะที่มันจะเด่นกว่าเรื่องนี้นะครับผมแต่ว่าความแรงมันก็อาจจะตกที่ว่า ตัวคูณ skill มันไม่มีนะครับมันไม่เหมือนอย่างElemental Origin นะครับผม ก็เลยอาจจะทำให้ความแรงมันหายไปนะครับแต่ว่า มันบิ้วง่ายกว่าตรงที่ว่า บวก10ไปบวกไอตรง Book of the Sun God เนี่ยมันทำ ASPD ได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่า อย่างซอเราเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของการทำ ASPD นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็คือ มันให้พวก Max HP มานะครับผมดังนั้นก็จะ save ชีวิตซอได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Meteor มาช่วยทำ damage เสริมนะครับผมแล้วก็ออกง่ายด้วยเนาะ แล้วก็อีกอันนึงคือมันมี3สล็อตนะครับแล้วก็ถ้าSun God เนี่ยอยากจะเหนือกว่า Elemental Origin นะครับถ้าเทียบกัน อันนี้นะครับก็คือต้องเอาการ์ดจูการ์ดนะครับมาใส่นะครับที่ถ้า มันจะบวกความแรงของโบให้ 10% เนาะแล้วก็ถ้าตีบวก 10มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับจะให้อีก 20 เอ้ย เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งเหมือนจะ เป็น ตีบวกหรือว่าเป็นใส่กับสมุดเนี่ยแหละเดี๋ยวสักครู่นะครับผม ชึบชึบ อ๋อ ก็คือ ถ้าใส่ กะ สมุดนะครับผมก็ให้อีก 20 เนาะก็จะกลายเป็น 30 นะครับผมก็คือเริ่มมาเนี่ยจูการ์ดมาให้ 10 เนาะแล้วก็ถ้าใส่กับ อาวุธประเภทสมุดให้อีก 20 นะครับแล้วก็ถ้าตีบวก 14 ได้ก็ให้อีก 20 เนี่ยอย่างอันนี้ก็จะให้ เป็น 50 ต่อ 1 ใบเนาะ ก็จะเหนือกว่า บวก10 Elemental Origin ได้นะครับผมความจริง Elemental Origin อาจจะไม่ต้องบวก10ก็ได้นะ อาจจะใช้แค่บวก9ก็ได้นะครับผม ก็ถ้าใส่มา1ใบปุ๊บ Book of the Sun God เนี่ยน่าจะเหนือกว่าละ เพราะว่าจะบวกความแรงของ skill Bolt ให้อีก 50% เนาะ ก็จะเหนือกว่าไอ Elemental Origin นะครับผมแต่อีกอันนึงคือ Elemental Origin จะไม่น่ารำคาญเท่ากับ Book of the Sun God นะครับ เพราะว่า Book of the Sun God เนี่ยเวลามาลง Meteor นะครับผมมันจะมี delay นะครับผมที่นานมากนะครับ เวลาแบบเราต่อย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 ไปปุ๊บ แล้วมันครบจำนวนฮิตนะครับ มันจะทำให้เราเสียจังหวะต้องมารอไอ้ delay เนี่ยในการ ไล่โวแล้วก็ spell fist อีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งเนาะแต่ถ้าเป็น Elemental Origin เนี่ยก็จะไม่มี ปัญหาตรงนี้นะครับผมก็คือสามารถ ไล่โบต่อได้เวลาแบบเราใช้ spell fist ครบจำนวนนะครับผม ก็ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับผมก็อีกอันนึงคือถ้า Elemental Origin อยากใส่โล่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือใส่โล่ปุ๊บ แล้วก็ กดAwakening Potion ช่วยเร่ง ASPD ต่อเอานะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นแทนก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่ามีอะไร หรือโล่เนี่ยอาจจะใช้เป็นโล่พวก โล่ลมโล่น้ำโล่ดินโล่ไฟนะครับ ที่พอตีบวกปุ๊บมันจะให้ค่า ASPD มาทดแทนด้วยเนาะหรือจะเป็น โล่ Ultra Light Magic Shield ก็ได้นะครับ ที่บวก ASPD เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับผม อย่างผมยังไม่ได้ซื้อโล่ไงก็เลยใช้เป็น Token Time ไปนะครับผมก็มากัน damage เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครมีงบจะซื้อโล่ตัวอื่นมาก็ได้นะแล้วแต่เลยนะครับผม โอเคครับ ก็น่าจะเห็นภาพนะระหว่างไอ้ บวก10Elemental Origin แล้วก็บวก14 Book of the Sun God นะครับผมก็ลองเลือกดูกันนะครับผมยัง Elemental Origin เนี่ยอันนี้ก็ไม่แพงนะผมก็ได้มาประมาณ 4-5M นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็น บวก14 Book of the Sun God อันก็ราคาแรงนิดนึงนะครับผม ก็เงินนอกเท่าไหร่ประมาณ 2,000เนาะ 2,000 2,500 นะครับ แล้วแต่การ์ดที่จะใส่ด้วย แต่ว่าถ้าจะซื้อ Book of the Sun God ก็แนะนำว่าหาการ์ดจูสักใบหนึ่งมาใส่นะครับผมจะได้เหนือกว่าElemental Origin นะครับ แต่ว่า Elemental Origin ถ้าจะใช้ก็ใช้ได้นะ แต่ว่า ถ้าจะเอาบวก 14 เนี่ย ช่วงนี้ก็น่าจะหายากกว่านะ เพราะว่าคนไม่ค่อยทำกันนะครับ ถ้าจะทำกันเขาคงจะทำกัน Book of the Sun God นะครับ เพราะมันใช้กับอาชีพอื่นได้ด้วย อย่างไปใช้กับ Priest นะครับ ผมจะได้ เป็นเล่นสาย auto spell ไปนะครับ ผม Priest auto spell ก็สนุกกัน นะครับ ผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในการทดสอบ ไอเทม2ชนิดนะครับพอดีว่าอยากรู้เหมือนกันว่ามันแรงขนาดไหนก็เลยไปเดินดูในพรปุ๊บเฮ้ยเจอที่ราคามัน โอเคก็เลยแบบดึงมานะครับผม ขึ้นแสนด้วยนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวขอโลกันปึ๊บ ปึ๊บ เนาะปึ๊บปึ๊บ เนี่ยพอแบบมันหมดปุ๊บเราก็ต้องมานั่งรออันนี้มันหมุนเนาะแล้วก็ไล่มาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อลังการดีนะ <laughs> ครับผม โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผิดพลาดอะไรก็ผมต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครเข้ามาก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornCh นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับหรือถ้าใครเข้ามาแล้วรู้สึกว่า เอ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ